พเจ้าเส้นเคยเนาะคำสวัสดิโอวัอนี้ครับพระเจ้าี่มาเฮ็ดไก่อ,อกเฟืองปันกินเนาะกะเปิดซาบค่อยดีไปได้เนาะเดี๋ยวมาลองติดตามเลยกัรับชมกันไปเบิ่งเนาะและนี่คือวัตถุดิบและกะอุปกรณ์ของคำสวัสนะดิ์เนาะแนตะ่คำสวัสดิ์บานได้อันนั้นเนาะคำสวัสดิ์บานได้ปุงเครื่องมอนี่ซิมาปุงเครื่องไก่อ,อกเฟืองเนาะให้ทุกคนเบิ่งไปํำกันเลย สูตรของคำสวัสดีเนาะต้องใส่อย่างนี้อาจจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองติดตามไปนํากันเลยเนาะว่าคำสวัสดีใส่สูตรแรบไบๆเนาะเขาที่มาแนะนำอุปกรณ์เนาะอุปกรณ,กรณ์แล้วก็วัสดุเครื่องไก่ฟูเฟืองของสูตรคำสวัสดเนาะคำสวัสดก็ที่มีหัวซีไไคเนาะคือสีพากันฮูจักกันดีอยู่ ทางอื่นบัวสีหองอย่างเนาะบัวสีไข่น้ำป่าแล้วก็พวกแป้งน,นัวน้ำตาลทางนียเห็นอยู่ว่าเราจะเราจะก่้กกนกออกเนาะไกอาเฟืองไก่แลนที่คาดไ,ได้ทีเด็ดอันคือไก่อบมอเน่นงเนาะมือนี้แฮ่ I ก่อนอื่นเนาะสิญญาตเข้าไปในนี้ก่อนยัด<น>เข้าไปให้มันหอมเนาะให้ทางในมันหอมเสริมด้วยรถด,ดีเนาะรถด,ดีบ่แมนรถเป้ เงี้ยแต่เงี้ยแล้าสิมาเอ,อื้อทั้งนอกมันของมันไปเนี้น <c oughs> ใส่เพ mm ื่ลุกนะคนปลุกเข้าเลือยปลก้ไก่เข้ากจนะ สถานที่แล้วก็เสร็จแล้วแล้วเนาะเรื่องปรุงฮะเนาะไป เอากะปิดเนาะแต่คำสวัสดิ์บุมีกัะปิดคำสวัสดิ์เลยได้ใส่โมนึงเอา <laughs> เดี๋ยวถ้าเป็นเดี๋ยวเอาซิมาลองติดตามกันไปเบ <c oughs> ิ้งเนาะหลังจากเผาแล้วเรียบร้อยนะหลังจากเผาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเอาซิมาคนมนเดี๋ยวเอาซิเองมา ปิดต้วเนั็ๆเห็นแกน คำสวัสดกคุณพ่อเอทเจอเนนะคำสวัสด์กับเอเทอเจอร์แรก วันซุกเนะาอมีดมาบ้างดูวซุกแล้วก็วเนี่ยขามันเี่กซุกแล้วว่ะซุกแล้วว่ะ นอีก,อกน,อน้อยนึงเนาะแ่โอเฟืองเปล่าสิเด้แหละนี่เนาะคือสีหน้าไก่ับเฟืองของคําสนวนัสเนาะเดี๋ยวเราทีมากินพันกิ้มกันมันอาอพระเลยนะก็พอกว่านะแก่อ,อเฟืองไก่อเฟือง กินลังนี่เนาะหลังจากสำเร็จแล้วเนาะไก่อกเฟืองของสูตรของควาสว่างเนาะมอดเพลงก่อนไหมมอดเพลงก่อนมาๆมาๆมากินกันเลยเนาะปิดกล้องไหม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเผ้ยโินนีเขาอืมไม่ใช่เขาอิ่มสามีผั่ไายเอ๊ะมาไหมฝากหุ่นมาเลยเขา